นานๆจะทายถูกทีครับ ขอเก๊กหน่อย พรุ่งนี้ก็จะมี NBA Playoff ทั้งหมด 3 คู่นะครับ ฝั่งตะวันออก 2 เกม แล้วก็ฝั่งตะวันตกอีก 1 เกม เราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go สวัสดีครับ พบกับ ABA Non-Stop ครับ วันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกัน ยังอยู่กับคุยก่อนเกม NBA Playoff รอบแรก พรุ่งนี้ก็จะมี Boston Celtics ไปเยือน Brooklyn Nets Los Angeles Lakers ไปเยือน Phoenix Suns และ Dallas Mavericks ไปเยือน Los Angeles Clippers มีแต่คู่เดือดๆทั้งนั้นเลย แต่ก่อนจะไปรับชม โปรดอย่าลืมกด Subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ เริ่มที่คู่แรกไล่ตามเวลาประเทศไทย Brooklyn Nets เปิด Barclays Center รับการมาเยือนของ Boston Celtics เป็นเกมที่ 2 เวลา 6:30 เริ่มมาในเกมแรกดูเอื่อยดูเหนื่อยกันทั้งคู่ ไม่รู้ว่าเกมรับดีกันเกินไป หรือยิงกันไม่ลงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พอมาครึ่งหลังเป็น Brooklyn Nets ที่เครื่องเริ่มติด เริ่มกอบโกยแต้มคืนมาได้ และในท้ายเกมค่อยๆทิ้งห่างทำให้ปิดจ็อบเอาชนะไปได้ในเกมแรก ความพร้อมก่อนเกม Brooklyn Nets ก็ยังไม่มีใครเจ็บป่วย ตัวหลักครบ นำทัพโดย Big Three ของทีม เริ่มจากเควินดูแรนต์เกมที่แล้ว 3 แต้มไม่ค่อยทำงาน แต่ play ยากๆแกเก็บกินเรียบเลยครับ Big Three คนที่ 2 ไครีเออร์วิงรับบทตัวทำแต้มหลักเช่นเดียวกับเควินดูแรนต์และก็ทำได้ดีด้วยครับ และ Big Three คนที่ 3 เจมส์ฮาร์เดนเกมนี้field goal เปอร์เซ็นต์ของฮาร์เดนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่การสร้างสรรค์เกม การจ่ายบอล หรือการ support เพื่อนร่วมทีมทำได้อย่างดีเลยครับ อีกหนึ่ง All-Star ที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงเบรกกิฟฟินในตำแหน่ง power forward และโจแฮร์ริสมือปืนของทีมลงสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นกัน มาทางด้านบอสตันเซลติกบ้าง ปัญหาเดิมๆของพวกเขาก็ยังอยู่ครับ คือช่วงครึ่งหลังเสียแต้มเยอะ และยิงไม่ค่อยจะลงด้วย ไม่รู้ปีนี้เป็นอะไร ส่วนความพร้อมก่อนเกมก็ยังคงไม่มีเจเลนบราวน์เหมือนเดิม นอกนั้นก็พร้อม ตัวทำคะแนนหลักของทีมเจสันเททัมจับคู่กับมาคัสสมาร์ทและเคมบ้าวอลเกอร์ ในตำแหน่ง shooting guard ก็มีอีแวนเฟอร์นิเย่และทริสแตนทอมสันในตำแหน่งเซนเตอร์ อย่างที่เกริ่นไปครับ ปัญหาของบอสตันเซลติกก็คือครึ่งหลังเล่นไม่ค่อยดี ไม่ใช่แค่กับบรูคลินเนสนะ เป็นกับทุกทีมเลยครับนำเขามาดีๆ ครึ่งหลังอยู่ดีๆช็อตอยู่ดีๆ เป๋ขึ้นมาดื้อๆก็มีครับ ถ้าผ่านเกมนี้ไปได้ เกมหน้าพวกเขาจะได้ไปเล่นที่บ้านตัวเอง อาจจะเข็นฟอร์มโหดก็ได้ครับ แต่มองว่าเกมนี้ก็น่าจะโดนเนสไล่ทุบอยู่ดีฟรก Big Three ขยี้ยักษ์เขียวคาบ้านอีกเกม และในเกมที่ 2 เราไปกันที่รัฐแอริโซนา Phoenix Suns เปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพม่วงทองลอสแอนเจลิส Lakers เวลา 9 โมง อย่างที่ทุกคนรู้ผลกันไปแล้วนะครับ Phoenix Suns ชนะ Lakers ไปแบบสบายๆ ทิ้งห่าง Lakers ไปเรื่อยๆ ยันจบเกมเลยครับ แต่มีช่วงดราม่าเล็กน้อย ในจังหวะที่ chris paul เอาตัวไปยันค้ำ lebron james ทำให้ฟอร์เวิร์ดร่างยักษ์ lebron james ล้มลงมากระแทกพื้นอย่างจัง ทุกคนคงได้ดูกันไปแล้วนะครับ chris paul ลูกตุกติกแบบนี้แกเยอะ เหลี่ยมจัดๆ ทางด้านความพร้อมก่อนเกม ทาง Phoenix Suns อาจจะเสียวๆนิดหน่อย เมื่อ point guard ตัวเก่าของทีม chris paul บาดเจ็บที่หัวไหล่ตั้งแต่ต้น quarter 2 แต่สุดท้ายก็กลับมาลงเล่นได้จนจบเกมครับ แต่เกมนี้ก็ไม่มีรายงานอาการบาดเจ็บของแกนะ ก็น่าจะได้ลงนะครับ และตัวทำแต้มหลักเดวินบุ๊กเกอร์ เกมที่แล้วกดไปเบาๆ34 แต้ม อีกหนึ่งผู้เล่นที่เกมนี้ฟอร์มดีเรียงเดเอตันทำไปได้ 21 แต้มกับอีก 16 rebound field goal เปอร์เซ็นต์ระดับ 90% ปีศาจใต้แป้นจัดๆ อังเดรดอมอนกับแอนโทนีเดวิดเอาไม่อยู่เลยอะ อีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงคือเจคาวเดอร์ 3 คะแนนเกมนี้ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ครับ และไมเคิลบริดเจสในตำแหน่ง small forward แต่ทางด้าน Lakers ต้องรอเช็คความพร้อมของ2ซูเปอร์สตาร์ lebron james และแอนโทนีเดวิด โดยในรายของ AD ที่บาดเจ็บบริเวณหัวไหล่ ต้องรอเช็คก่อนเกมเลยครับ ถ้าไม่ได้ลงขึ้นมานะมึง เละ และนอกจาก 2 ตัวหลักแล้วก็ยังมีเดนิส ชรูเดอร์ในตำแหน่ง point guard อังเดรดอมอนในตำแหน่งเซนเตอร์ เรื่องการ pick and roll เข้าไปทำแต้มวงในก็ยังพอไหว แต่เกมรับไม่ไหวจริงๆ และผู้เล่นตัวจริงในตำแหน่ง shooting guard คือคานเทเวียสคาเวลโป๊ป field goal เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แย่มากครับ แต่หาโอกาสยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ คนที่ทำแต้มเยอะสุดในทีมก็เป็น lebron james ที่ทำได้ 18 แต้ม เกือบครึ่งหนึ่งของเดวินบุ๊กเกอร์ เกมนี้มองว่าจากศักดิ์ศรีของแชมป์เก่า ยังไงก็ไม่แพ้ 4 เกมรวดแน่นอน ถึงแม้ว่าแอนโทนีเดวิดฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ได้ลงขึ้นมาจริงๆ ยังไงก็รอดยาก และถึงแม้ได้ลงจะชนะหรือเปล่าก็ไม่รู้ฟะดง บ้านใครบ้านมัน ทีเองข้าไม่ว่า ทีข้าเองอย่าโวย และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ของ NBA Playoff ในวันนี้ครับ มีคุยก่อนเกมทุกวันห้ามพลาดนะครับ วันนี้เวลาค่อนข้างน้อยครับ นี่ก็จะ 5 โมงแล้ว คุยก่อนเกมคู่ดาลัสกับคลิปเปอร์ไม่น่าจะทันแล้วอ่ะ ไว้คลิปหน้ายกยอดให้นะ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆ คู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ